สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก็สิบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นนายแบบและนักแสดงชาวไทยสำหรับพระเอกหนุ่มนายณภัทรเป็นบุตรชายของนักแสดงหญิงพิมพ์ผกาเสียงสมบุญเป็นอดีตนางเอกชื่อดังที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับลูกชาย ซึ่งในตอนนี้นายณภัทรเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 และเห็นหล่อเพอร์เฟกขนาดนี้ หนุ่มนายก็ดูท่าจะยังไม่มีเจ้าของหัวใจสักที อย่างล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพโมเมนต์สุดน่ารักอบอุ่นคู่กับคุณแม่ควงคุณแม่คนสวยไปดูพระอาทิตย์ตกดิน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Sundown with @พิมพกา #9mom #ณภัทร_9 #มหานคร หลังจากนั้นมีแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น อยากมีโมเมนต์นี้บ้างจังเลยค่ะ แม่อยู่กับลูกดูอบอุ่นมาก รูปนี้ดูแล้วทำให้มีความสุขจัง ทำไมลูกชายไม่มีพี่แบบนี้ให้คุณแม่บ้างนะ ความรักหน้าตาประมาณนี้ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก Entertain ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดาราก็สิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ